สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอน วันนี้พาทุกคนมาเปิดตัวละครใหม่ล่าสุด ตัวละคร support สาย skill อย่างอูตะร่างกู้ภัย มาดูกันว่าตัวละครใหม่จะโหดขนาดไหน ตัวอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ้า เติมเกมที่ไหนดี โอ้ เจอแล้ว ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็กวันพันแมนถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ ยู ไอ ดี อย่าลืมใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม ยี่สิบสี่ Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอน วันนี้เราอยู่กับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม Tokyo Ghoul Awakening นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับตัวละครสาย support นะครับอย่างอูตะร่างกู้ภัยนะมาดูกันว่าตัวละครใหม่เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ หกหมื่น ก็จะหนึ่งล้านนะครับแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียงยี่สิบบาท สามสิบห้าบาท ห้าสิบบาทเผื่อใครก็พลาดเทนฟรีไฟเฮลโลบอกวันพันแมนแล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครมาเลยมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์ได้ให้ใช้ส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับอย่าลืมไปเติมที่ ยี่สิบสี่ Pay เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับก่อนอื่นเนี่ยผมเนี่ยจะทำการทดลองให้ครบสามด่านก่อนนะครับแล้วผมเนี่ยจะ ทำการเปิดทั้งหมดสองร้อยใบเลยนะแบบล้างตู้นะมาดูว่ามันจะสุดขนาดไหนนะอ่ะกดอูตะไปก่อนเลยปุ๊บหนึ่งทีโอเคแล้วก็อูตะแล้วก็อูตะผมว่าอูตะแบบ triple อูตะนี่หูร่างนี้ต่อยแรงว่ะเออไม่เหมือนไม่เหมือนร่างหนึ่งนะร่างหนึ่งเนี่ย buff level การ์ดนะร่างนี้คือแบบว่ามาเพื่อต่อยอ่ะ <laughs> มาเพื่อต่อยอ่ะคุณจะต้องกินหมัดของผมนะปุ๊บนี้ มาเดี๋ยวผมจะลองดูนะเดี๋ยวผมผสมเนี่ยเอาเอา stun เดี๋ยว stun ในนี่ก่อนโอเคแล้วก็เอาไอ้ดำมาปุ๊บบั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 บอุ้ยแรงแรง ผมอยากเห็น skill ลุงว่ะตอนนั้น <laughs> ผมอยากเห็น skill ลุงของมันยังเลยว่ามันจะแรงขนาดไหนนะเพราะว่า เมื่อกี้จากที่ผมได้ทำการต่อยไปนะคือแรงเลยนะแรงจัดเลยนะดูนะดูนี่ขนาดเวลสองนะปาบปาบปาบโอ้โหแรงจัดว่ะโคตรโหด <laughs> ร่างนี้คือหมัดหนักจัดเลยนะเออแล้วมันเท่ด้วยนะเท่กว่าร่างหนึ่งอ่ะผมว่านะตัวนี้นะ มาปึ๊บแล้วก็มาลุยในด่านที่สองต่อนะเดี๋ยวผมจะลากยาวสามด่านนะครับแล้วก็เปิดทีเดียวสองร้อยใบนะแบบล้างตู้นะหุยรอบนี้มีคาเนกิมาว่ะมา มาดูกันว่าจะสุดขนาดไหนเดี๋ยวผมต่อยนี่ก่อนเลย ปุ๊บ โอเคแล้วผมก็จะ ผสมคาเนกิไว้แล้วผมก็จะปุ๊บเข้ามาแล้วผมก็จะเอาอูตะมาต่อยนี่ปุ๊บบุกบุกบุกหูแรงจัดเลยนะเออ ปุ๊บมา โอ้โหด้วย โอ้มัดอย่างหนักสามหมัดนี่คือแบบโอ้ติชติชติชนี่คือแบบแทบร่วงอ่ะบอกเลยอ่ะแทบร่วงเดี๋ยวผมจะหวดไอ้ลุงนะปุ๊บโอเคแล้วก็ ผสมมาปุ๊บมาแล้วก็คาเนกิไป
แต่คาเนกิแรงกว่าอยู่แล้วนะ <laughs> เรื่องเรื่องเป้าหมายเดี่ยวนี่คาเนกิเขาแรงอยู่แล้วนะปุ๊บมา อุ้ยโดนฟาดโดนฟาดส่วนกลับมานะมันเอามันเอาแส้ฟาดเราอะเดี๋ยวผมเอาอูตาไปต่อยมันคืนนะปุ๊บมาติติ ติตินี่ล่วงแล้วก็ปุ๊บติดูสองหมัดตายอ่ะสองหมัดคือตายอ่ะโคตรโหดโคตรอันตรายนะสำหรับอุตะร่างนี้นะโอเคเรียบร้อยมา แล้วก็จะไปลุยในด่านสุดท้ายนะด่านที่สามนะต้องหาเพชรก่อนเออผมต้องหาเพชรก่อนมา หาเพชรเสร็จแล้วก็ลุยด่านสุดท้ายเนี่ยแล้วก็กดมามาดูกันว่าโหแต่ผมอยากเห็น skill ลุงมันว่ะตอนเนี้ย ผสมปะล่ะลองผสมผสมการ์ดอ่ะเดี๋ยวผมจะได้รู้ skill ลุงด้วยไงผมอยากเห็นไงไม่ใช่หรอก อ่ะปึ๊บแล้วก็ผสมไว้เดี๋ยวเธอหน้าผมต่อยไอ้นี่เลยมาดูว่ามันจะตายไหมเออถ้ามันเจอ skill ลุงอ่ะ ปุ๊บโบะบุ้มโดนโดนหัวโดนมอนหวดมาโอเคนี่แหละผมจะ skill ลุงใส่มันนะ ผมบอกเลยว่าดอกนี้ขึ้นนอนอ่ะ มา ปุ๊บ อุ้ยอุ้ยเป็นไงตอนสุดท้ายเหมือนมันต่อยสองหมัดคู่นะแบบโดนหมัดคู่เข้าไปนะติดวีกันเลยทีเดียวนะ นี่โหดจัดโหดจัดแล้วผมจะปิดฉากไอ้นี่ก่อนเลยเลยไอ้นี่น่ะตัวป่วนนะตัวป่วนนะตัวแบบตัวยิงอ่ะเออตัวยิงเหรอตัวยิงเหรอตัวยิงก็ต้องโดนนะ ไป นี่คาเนกิผมเข้าไปฟาด มาต่อยแรงล่ะ นี่เป็นไงเป็นไงต่อยถึงก็เครื่องขึ้นโล่อะ <laughs> มันหนักจัดนะครับมา ปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวผมจะฟาดฟาดหัวแตกนะไป ปึ๊บ แล้วก็ฟึบแล้วก็ฟึบมา ตั้มไปหนึ่งทีแล้วก็ติดแล้วก็คาเนกิปิดฉาก โอ้ยปิดฉากได้วะโอ้ติดโล่ <laughs> จะจบจะจบแม่งติดโล่ไอ้บ้าเอ้ยมารอบนี้ผมว่าผมปิดฉากได้แน่นอนนะ ปุ๊บติดติด ติดติดเรียบร้อยเท่ากับว่าผมได้เพชรมาเก้าร้อยใช่ไหมแล้วผมเนี่ยจะทำการเปิดทั้งหมดสองร้อยใบมาดูกันว่าผมจะได้ตัวใหม่ทั้งหมดกี่ตัวนะแต่ขออย่างเดียวนะอย่าให้มันหลุดเลทนะเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยตัวละครผมมันตันหมดแล้วไงตัวละครผมมันตันหมดแล้วผมก็ไม่รู้จะไปอัพอะไรนะครับนอกจากทำการแลกตัวละครเท่านั้นนะครับก็เลย รู้สึกเซ็งๆนะเวลาแบบมีตัวใหม่เข้ามาเนี่ยแบบว่าเราต้องไล่ตัวเก่าๆแน่นอนอ่ะเออแล้วก็จับไปที่สิบใบแรกก่อนเลยฟุบมาดูว่าผมจะได้ไหมนะอุ้ยเปิดมาสิบใบก็ม่วงแล้วผมก็ต้องวาดดาวแล้วกดที่ปลายเก้าอี้แล้วกดข้ามฟุบโบะหัวสิบใบออกครับน้องๆสิบใบก็ได้แล้วตัวหนึ่งนะไปรอบสองมารอบที่สองรอบนี้ผมก็จะไม่วาดดาวนะแต่ผมจะกดแค่ปลายเก้าอี้เนี่ยมาต่อปึ๊บโอเครอบที่สามมาดู โอ้โหไม่ออกว่ะจะบอกนะว่ามันมาแค่สิบใบให้เราดีใจอ่ะเออเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันไม่เป็นสีม่วงแต่ผมได้ไอ้ลุงมาเฉยเว้ยเออโอเคมาต่อรอบที่สี่ เดี๋ยวผมจะกดที่ปลายเก้าอี้นะถ้ารอบไหนที่แบบไม่สีม่วงผมจะกดที่ปลายเก้าอี้ไปปึ๊บโอเครอบที่ห้าดูนี่ไม่ม่วงอีกอะ ไม่ม่วง ว่ารอบนี้วาดดาวแถมนะแถม แถมแล้วก็ข้ามปุ๊บโอเคมารอบที่หกดู อืมไม่ม่วงรอบนี้ต้องวาดดาวละดาวแล้วกดที่ปลายเก้าอี้ด้วยแล้วกดข้ามเลย โอเครอบที่เจ็ดผมมั่นใจว่าสีม่วงปุ๊บอือหือ ข้ามเลย สิบใบปุ๊บแล้วเงียบเลยเออสิบใบปุ๊บแล้วเงียบเลยโอ้ยแปดสิบใบยังไงก็ได้แน่นอนอุตาดูปุ๊บอือหือผ้าห่อดำตัวนี้มันก็ เอส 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 แล้วผมก็ปวดใจจริงๆวะเนี่ยเห็นปะบอกแล้วว่ามันจะได้ตัวซ้ำๆไงดูดูรอบที่ร้อยใบเดี๋ยวผมจะกดนะอุตาแน่นอนปุ๊บอือหือโทกะ ตัว เอส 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 ตัวแรกของ ไอ ดี ของเกมของทุกคนเออจะรั่วเลยนะมาปุ๊บโอเคร้อยสิบใบเกลือ ร้อยยี่ผมบอกเลยว่าร้อยยี่อ๋อร้อยยี่ก็ไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะวาดดาวที่ปลายเก้าอี้นะข้างซ้ายนะเพราะว่าขวาร้ายซ้ายดีนะครับดูร้อยสามสิบมาแน่นอนอุตะปุ๊บ ไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะทุกคนร้อยสี่สิบได้เชื่อผมปะนี่ผมเปิดมาร้อยสี่สิบผมเพิ่งได้ตัวเดียวอ่ะ <laughs> วาดดาวแล้วกดข้ามปุ๊บร้อยห้าสิบมาแน่ผมมั่นใจนี่ไง ปุ๊บแล้วผมจะวาดนะดาวที่เก้าอี้ขวาปุ๊บอือไอ้ลุงโล้นไอ้ลุงโล้นตอนตัวที่สองอะนะเออไอ้ลุง ร้อยหกสิบมาแน่อุตาดูปุ๊บโอ้โห ไอ้เสยผมไอ้นี่แหละไอ้ที่เราหวดมาเมื่อกี้แหละ <laughs> ไอ้ตัวที่มันยิงปืนอ่ะร้อยเจ็ดสิบโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่า โอ้โหร้อยแปดสิบมา โอ้โห จากสิบใบแรก ใช้เวลามาร้อยเจ็ดสิบใบ เพื่อมาได้ตัวที่สองในร้อยแปดสิบจะรั่ว จะรั่วโอ้โห สองร้อยก็การันตีหนึ่งทีโอเคมาการันตีเท่ากับว่ารอบนี้ผมได้อุตามาแล้วนะเท่ากับว่าผมเนี่ยได้มาแค่สามตัวเท่านั้นนะเดี๋ยวผมจะเปิดต่อนะปุ๊บ มา ปุ๊บ รอบนี้ได้ไหมไม่ได้นะจะรั่วจะรั่วรอบสามมาได้ไหมได้ไหมคิดว่าสีม่วงได้ไหมได้ไหมล่ะได้ไหมโอ้โหเอโตเอโตผมก็จะบีจะเอแล้วมั้งตอนเนี้ย ปุ๊บโอเคสี่สิบรอบที่ห้าสิบผมจะเปิดแค่ถึงห้าสิบนะค้างไว้ก่อนค้างไว้ตรงนี้แหละโอเคเดี๋ยวผมจะไปยัดดาวแบบรัวๆนะยัดแบบรัวๆรัวๆรัวรัวอุตะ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 อยู่นี่โอเคแล้วผมก็จะทำการอัพดาวปุ๊บโอ้โหเดี๋ยวนะ สองร้อย สองร้อยใบได้สองดาวเออจะรั่วกดเบิ้ลเลยกดแถมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้การละเออต้องกดแถมละ โอเค สองร้อย สองร้อยหกสิบ สามดาว โอ้โหปวดใจจริงๆนะสำหรับอุตตานะเออเดี๋ยวผมต้องหาของเอาปั้นกันนะเพราะตอนนี้ทรัพยากรหมดไอเดียนะแทบไม่เหลืออะไรนะเดี๋ยวผมยัดก่อนนะครับปุ๊บโอเค ยัดไปนะครับตอนนี้ก็เกือบจะสิบสี่ล้านแล้วนะใกล้แนวขายประมาณ สามหมื่นนะประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมก็จะสิบสี่ล้านแล้วนะครับเอาไว้เดี๋ยวผมปั้นเสร็จยัดของเสร็จเนี่ยผมจะมาทำการรีวิวให้ดูแล้วหมัดมันหนักจริงหรือเปล่านะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม